จบนะ ไอซ์อภิษฎาขอชี้แจงหลังมีเพจเปิดวาร์ปหน้าสามี เป็นคุณแม่สาวสวยที่ชีวิตดีดีจริงๆค่ะสำหรับสาวไอซ์อภิษฎาที่ได้พาลูกสาวน้องเลอาเดินทางไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศกับสามีชาวฝรั่งเศสพร้อมกับอัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านทาง IG ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอยู่เสมอซึ่งก่อนหน้านี้ไอซ์ก็ยังได้เผยถึงสาเหตุ ที่ทำไมไม่ออกมาเปิดหน้าสามีว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจเขา ว่าทำไมเป็นคนไม่อยากออกสื่อขนาดนั้นแต่พอไอซ์ได้เจอครอบครัวเขา ไอรู้ว่าคนเรามันเกิดมาโดนเลี้ยงดูไม่เหมือนกันมีบางครอบครัวที่มีความเป็นส่วนตัวของเขาที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเขาบอกว่า Luxury ของเขาคือ Privacy แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันไง แต่เขาเป็นแบบนี้แล้วไม่ใช่แค่ตัวเขาครอบครัวเขาทำให้เรารู้ว่าเขาถูกเลี้ยงมาแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ไอซ์ให้เขาได้คือ respect เขาให้เกียรติเขาและเข้าใจเขา ล่าสุดไอซ์ได้ออกมาเคลียร์ข่าวหลังมีหลายเพจได้แชร์ภาพของเธอและลูกสาวรวมเฟรมกับหนุ่มปริศนาจนทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าหนุ่มคนนั้นคือสามีไอซ์พร้อมกับชี้แจงแบบม้วนเดียวจบ โดยเขียนข้อความว่าบอกว่าผู้เป็นฝรั่งง่ายไม่ฟังกันเลยเห็นมากับตาคุณเขาหน้าเปลี่ยนไปเยอะมาก #ผิดคนค่ะ